สวัสดีครับ <coughs> สวัสดีนะครับ พบกับเราในช่อง พังแม่มูลนำโชคนะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ กับบรรยากาศตอนเช้าๆอันสดชื่นแจ่มใส ผมพ่อควานประสิทธิ์ครับ ก็จะพาท่อง ซาฟารีเวิลด์สวนสัตว์เล็กๆของหมู่บ้านครับ บรรยากาศตอนเช้าๆ กับ น้องๆช้าง หลายๆเชือกแม่สีนวลแม่เพียว แม่ดีวา แม่ดอกคูณ แม่โมเบล พ่อทองคูณครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น น้องพรทิพย์ น้องพรทิพย์น้องส้ม แม่บุญมี แม่บุญมีแม่บุญเพิ่มแม่ปูปี้ ครับ กับสาวร่างใหญ่ร่างเล็ก บรรยากาศสอง ฝั่งสองข้างทางก็เหมือนเดิมครับ ชาวบ้านหาปูหาปลา ตอนเช้าๆริมห้วยริมหนอง วันนี้พามารู้จักกับแม่รถถังของเรานะครับแม่บุญเพิ่มสาวร่างใหญ่ครับ แม่ควาน <laughs> แม่ควานก็ทำความสะอาดอยู่ครับนี่ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีแม่ควานครับแม่ควานของแม่บุญเพิ่มครับผม โอ้แม่ควานบอกเอามาเท่าไหร่ก็ เก็บเท่าเดิมก็เหลือเหมือนเดิม <laughs> พ่อควานหาปลาอยู่รู้แม่ควานเลยมาเก็บหลักให้ครับ สาวร่างใหญ่ของเราครับแม่บุญเพิ่มแม่รถถังของเรา ยาวใหญ่ประเภทเรือก็ยาวทั้งยาวและทั้งใหญ่ครับนี่ ครับ น้ำหนัก4 ตันมั้งเกือบ4 ตันแล้วมั้งผมว่านี่ ใหญ่อ้วนท้วนสมบูรณ์ครับ โอ้กลางเดียว ครับ พ่อควานหาปลาอยู่ที่น้องไอ้แม่ควานก็เลยมาทำความสะอาดหลักแทนครับ ทางแม่บุญเพิ่ม ฝั่งนี้ก็ สาวสวยร่างโย่งครับ สาวหุ่นนางแบบ น้องปูปี้ครับ สาวร่างโย่งของเราครับ หุ่นดีมากครับ สูงสูง สูงสูงแบบ เขาเรียกอะไรหุ่นนางแบบครับ หุ่นเพียวลม สวยแบบนางแบบ อดีไหนแล้วปูปี้เร็ว สาวปูปี้สาวปูปี้ จุบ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  ช้างอยู่นี่เราผูกรวมกัน12 เชือกครับผม11 12 เชือกครับ นี่ก็พัง สายบุญมีครับผม นู่นฝั่งนู้น ฝั่งนี้จะเห็นชัดหน่อย มันไม่ย้อนแสงมันเลยเห็นชัดทุกตัวทุกเชือก ก็เป็นชีวิตประจำวันของ ชีวิตพวกเราชาวช้างครับตื่นเช้ามาทุกๆวันเลย ทำความสะอาดเก็บหลัก เอาอาบน้ำให้เล่นน้ำ แล้วก็เอาไว้เข้าร่มครับ หาหญ้าหาอะไรมาให้ทาน น้องชมน้องส้ม นี่ก็สาวร่างใหญ่ใจดีเชือกครับ น้องชมน้องพรทิพย์ โอ้น้องพรทิพย์มันรู้อะไรถุงปุ๋ย ถุงกระสอบปุ๋ยขาดหมดแล้วนี่ ขาดหมดเลยน้องพรทิพย์เอ้ย มานี่มา โอ้ไปได้อะไรเหน็บหูเนาะ ได้ยังเหน็บหูมาเนาะนี่เนาะ ถุงปุ๋ยพูดอะไรเนาะไปลักถุงปุ๋ยมาเนาะ <laughs> ฝากด้วยนะครับฝากแม่ๆด้วย ฝากติดตาม ฝากกดหัวใจ ฝากกด Subscribe ให้บ้านพังแม่มูลด้วยนะครับผม ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม